สวัสดีค่ะ คนลัคนาราศีกรกฎนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปทำนายดวงในเดือนกุมภาพันธ์ให้กับคนลัคนากรกฎนะคะ ช่องนี้แม่หมอจะดูแบบลัคนาเป็นหลักนะคะ ท่านใดที่เข้ามาแล้วนะคะ ก็เอาวันเดือนปีเกิดสถานที่เวลาเกิดของท่านไปหาในเว็บไซต์ต่างๆได้เลยนะคะสำหรับลัคนานะคะ อ่า ในส่วนของราศีกรกฎนะนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยมันจะมีดาวที่ไปเล็งลัคนาคุณเยอะหลายดวงเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นดาวอาทิตย์นะคะ ดาวศุกร์ ดาวเสาร์ ดาวพฤหัส แล้วก็ดาว พุธนะคะ ซึ่งก็ แน่นอนว่ามันจะมีปัญหา นะคะ เพราะว่ามันมีทั้งดาวดี ดาวไม่ดีด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูไพ่ของคุณในเดือน กุมภาพันธ์คนกรกฎเป็นยังไงบ้างนะคะ ไพ่ใบแรกของคนลัคนาราศีกรกฎก็คือไพ่เจ็ดเหรียญนะคะ ไพ่เจ็ดเหรียญเนี่ยนะคะจะคนกรกฎในช่วงนี้จะค่อนข้างขยันทำงานนะ ขยันทำงานคิดเตรียมการขยับขยายเพื่อความมั่นคงในอนาคตนะคะ เป็นคนที่จะคิดอยู่เสมอว่าต้องทำงานให้ดีที่สุดนะคะ พัฒนางานให้ดีที่สุดนะคะ ช่วงนี้จะมีไฟในการทำงานทำเงินนะคะ แล้วก็ บางคนก็เรียกว่าขยันมากๆเลย ถ้าในเรื่องของคนที่เป็น พวกทำงานเกี่ยวกับพวกช่างจะโดดเด่น ช่วงนี้งานจะเข้าเยอะนะคะ จะมีคนมาว่าจ้างคุณให้ทำนู่นทำนี่ทำนั่นเยอะนะคะสำหรับไพ่ เจ็ดเหรียญนะคะ ขยันทำงาน เกณฑ์ทั่วไปก็มีโอกาสได้รถเหมือนกันนะคะ มาดูไพ่ประกบหน้าเป็นไพ่ อัศวินถือไม้เท้านะคะ อัศวินถือไม้เท้านี่ ระวังเรื่องความสะเพร่าความใจร้อนหัวร้อนของเราด้วยนะคะ อยากจะไปก็ไปเลยอะไรประมาณนี้นะคะ มันเป็นไพ่ของการเดินทางด้วยนะไพ่ใบนี้คุณจะเกี่ยวเนื่องกับการเดินทางมากมายหลายอย่างเลยในช่วงนี้เดินทางไปต่างถิ่นต่างแดนอะไรประมาณนี้นะคะ มีโปรเจกต์ต่างๆเยอะแยะมากมายในหัวกำลังพุ่งเข้ามาหาคุณเลยตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นงานอะไรต่างๆนะคะ ตำแหน่งที่สามนี่เป็นไพ่ความคิดของคุณนะคะ ไพ่ความคิดของคุณแล้วก็เป็นไพ่ตำแหน่งของผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะคะ ช่วงนี้นะคะก็เรียกว่า คุณอาจจะมีความคิด ในเรื่องของ อ่า อะไรบางอย่างนะคะ ที่มันเกี่ยวเนื่องกับเรื่องของการเดินทางด้วยนะ คือมันเหมือนกับว่าจำเป็นต้องจากจำเป็นต้องไป อาจจะเป็นด้วยภาระหน้าที่ในเรื่องของการงานด้วยนะคะ หรือว่าบางคนอาจจะมีปัญหาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ด้วยนะคะ สำหรับไพ่แปดถ้วยเนี่ยเป็นไพ่ของความผิดหวังนะ ผิดหวังจำใจต้องเดินจากมาอะไรประมาณนี้ถึงแม้จะรู้สึกดีจะรู้สึกรักอะไรประมาณนี้นะคะ มาดูไพ่ตำแหน่งที่เป็น ไพ่ หลังบ้านของคุณนะคะ ตำแหน่งนี้นะคะ ตำแหน่งนี้ก็จะเป็นตำแหน่งของคู่รักของคุณเป็นบ้านของคุณด้วยนะคะเป็นไพ่สามไม้เท้านะคะไพ่สามไม้เท้ามันหมายถึงการรอคอยด้วยนะ บางทีคนรักของคุณอาจจะยังรอคอยคนอยู่บางคนอาจจะมีเรื่องของการเดินทางไกลรอคอยคนรักกลับมาอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ในอีกในหนึ่งก็คือว่า คนรักของคุณช่วงนี้อาจจะมีงานที่ออกสังคมเยอะพบปะผู้คนเยอะติดต่อประสานงานกับคนทุกระดับชั้นอะไรประมาณนี้นะคะ หรือว่าคนรักของคุณคนรักคู่ครองของคุณก็มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ มีโอกาสที่ ในเรื่องของการงานคุณจะมีบรรดาหุ้นส่วนมาร่วมดำเนินงานด้วยนะคะหลายคนเลยแหละนะคะ จะเป็นลักษณะที่ปรองดองกันดีด้วยนะคะเป็นไพ่ที่ประสบความสำเร็จในด้านการงานเป็นอย่างดีนะคะแต่ว่ายังต้องมีการก้าวไปข้างหน้า อีกเยอะสำหรับไพ่สามไม้เท้านะคะมาดูไพ่ตำแหน่งที่ห้าซึ่งเป็นตำแหน่งอดีตที่ผ่านมานะคะ คนกรกฎหลายคนนะคะ บางคนจะมีเรียกว่าซื้อรถไปแล้วนะมีการถอยรถป้ายแดงคันใหม่อะไรประมาณนี้ซื้อรถไปแล้วบางคนมีโชคในเรื่องของที่ดินที่ดินที่เคยประกาศขายไว้ขายได้นะคะหรือว่า มีการซื้อบ้านซื้อรถ ซื้อที่ดินก็ได้นะคะมีโชคในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองนะคะมีคนที่มีฐานะทางด้านการเงินมาอุปถัมภ์ก็ได้ในบางคนบางท่านนะคะจะมีโชคในลักษณะนี้บางคนจะมีการ ร่วมหุ้นลงทุนทำธุรกิจก็ได้ที่ผ่านมานะคะ เรียกว่ามีความมั่นคงในเรื่องของทรัพย์สินที่ผ่านมาเกิดขึ้นนะคะ มาดูตำแหน่งที่หกค่ะ ตำแหน่งที่หกเป็นตำแหน่งของอนาคตนะคะ ตำแหน่งไพ่ใบที่หกของคุณนะคะคุณได้ไพ่ The Chariot นะคะ ไพ่ The Chariot เนี่ยเป็นไพ่รถศึกนะคะเป็นไพ่ของการเดินทางอีกแล้วแม่หมอว่าคนกรกฎในเดือนกุมภาพันธ์จะมีเรื่องของการเดินทางเยอะ หนึ่งในนั้นอาจจะเป็นเพราะว่าคุณเป็นคนที่ทำงานมีฝีมือนะเพราะไพ่ที่เป็นตำแหน่งตัวแรกของคุณมันคือไพ่เจ็ดเหรียญเจ็ดเหรียญเนี่ยเป็นคนที่ทำงานดีทำงานรอบคอบแล้วก็ตั้งใจทำงาน ทำให้คุณมีภาษีในเรื่องของการงานสูงนะคะ ไพ่ The Chariot มันคือไพ่รถศึกนะคะถ้าเป็นเรื่องของการงานแล้วนะคะ คุณจะได้เดินทางไกล เดินทางไกลไปยังต่างประเทศต่างแดนนะคะ บางคนอาจจะได้ไปศึกษาหาความรู้ยังต่างประเทศก็ได้นะคะหรือว่า บางคนอาจจะต้องพลัดพรากจากครอบครัวเพื่อไปทำงานยังต่างถิ่นต่างแดนนะคะไพ่รถศึกเนี่ยนะคะมันเป็นการไปประจนภัยยังต่างถิ่นต่างแดนซึ่งเรียกว่า ถ้าถามในเรื่องของการเดินทางแล้วนะ การสู้อุปสรรคแล้วไพ่ใบนี้ ชนะนะชนะขาดนะคะ แต่ว่ามันต้องผ่านอุปสรรคที่หนักๆก่อนอะ คือไพ่ใบนี้ถ้าเป็นของการต่อสู้แล้วไม่แพ้แน่นอนเป็นไพ่ที่ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคนะคะ หน้าที่ความรับผิดชอบเยอะอะไรประมาณนี้นะคะหรือว่าคุณจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับ คนที่ทำงานเกี่ยวกับสายอาชีพทหารตำรวจวิศวกรนะคะแอร์โฮสเตสหรือสจ๊วตก็ได้เกี่ยวกับรถยนต์ รถทัวร์รถตู้รับส่งผู้โดยสารอู่ซ่อมรถหรือว่าอุปกรณ์เกี่ยวกับการขายรถหรือว่าร่วมทำงานกับคนต่างชาติทำงานกับบริษัทต่างชาติต่างถิ่นต่างภาษาอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ถ้าในด้านความรักจะไม่โรแมนติกนะคะสำหรับไพ่ The Chariot มันจะมีปัญหาเหมือนกับว่า ระยะทางมีผลกับความรักของคุณไม่ค่อยจะมีเวลาให้กับความรักเพราะว่าทำแต่งานนะคะ ก็เลยไม่ค่อยจะโรแมนติกเท่าไหร่นะคะ หากรักใครก็ต้องไปแย่งไปชิงเข้ามานะถ้าเป็นเรื่องของ Chariot เนี่ยไพ่ความรักนะมันเป็นไพ่ที่ค่อนข้างจะออกรุนแรงสักหน่อยนะคะ คือถ้าเป็นคนมีคู่ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยจะโรแมนติกอะนะมีเรื่องของการงานเข้ามาสำหรับคนกรกฎนะคะ อ่ามาดูไพ่ตำแหน่งที่เจ็ดซึ่งเป็น ปัญหาของคุณเองนะคะ ตำแหน่งที่เจ็ดเนี่ยเป็นไพ่สองถ้วยนะคะ ไพ่สองถ้วยเป็นไพ่ที่ดีแต่ขึ้นในตำแหน่งที่เจ็ดซึ่งเป็นปัญหาไพ่บอกว่า คนรักของคุณนี่แหละความรักของคุณนี่แหละที่จะมีปัญหานะคะไพ่บอกว่าในการ ในช่วงนี้ถ้าคุณมีเรื่องของการเดินทางไกลอาจจะต้องอยู่ห่างไกลกันคุณจำเป็นจะต้อง หันมาปรองดองหันมาคุยกันด้วยดีนะนะคะ หันมาทำความเข้าใจกันให้ดีเพราะระยะทางอาจทำให้คุณเรียกว่าไขว้เขวหรือว่าเปลี่ยนแปลงได้ช่วงนี้คนลัคนาราศีกรกฎจะทุกข์ใจเรื่องของของความรักนะคะเพราะว่าดาวศุกร์เล็งลัคนาคุณนะเป็นพินทุบาทนะคะดาวศุกร์เล็งลัคนาเป็นพินทุบาท จะทุกข์ใจเรื่องของความรักนะคะมีปัญหาความรักไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่งนะคะ ไพ่บอกว่า หันหน้ามาคุยกันดีๆนะคะ ใครที่มีปัญหาเคลียร์ใจกันไม่ได้ก็ต้องหันมาคุยกันนะคะจะมีปัญหาเรื่องของความรักหรือว่ามีปัญหาเรื่องของหุ้นส่วนก็ได้นะคะ ปัญหาของหุ้นส่วนเรื่องของของการร่วมหุ้นลงทุนนะคะไม่เชิงว่าทะเลาะกันแต่มันเหมือนกับกำลังมามองหาคนที่จะเข้ามาเป็นหุ้นส่วนในเรื่องของการทำงานอะไรประมาณนี้นะคะ มาดูไพ่ตำแหน่งที่แปดนะคะ สถานการณ์ทั่วไป โอ้ สิบถ้วย ยังดีอยู่ นะคะยังดีอยู่สภาพความรักครอบครัวของคุณยังอบอุ่นยังเป็นบ้านอยู่นะตอนนี้สำหรับใครที่มีปัญหาความรักแล้วก็ระยะทางมีปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยจริงๆแล้วมันยังอบอุ่นอยู่มันยังไม่ได้แตก ไม่ได้หัก แต่ตัวคุณนะคะ จะรู้สึกค่อนข้างจะแบบ ดูว้าเหวสักหน่อยนะคะ ตำแหน่งที่เก้าค่ะเป็นไพ่เด็กถือดาบนะคะเด็กถือดาบเป็นไพ่ที่ ของคนที่ไม่ค่อยจะไว้ใจอะไร ค่อนข้างขี้ระแวงสงสัยเคลือบแคลงนู่นนี่นั่นสงสัยนู่นนี่นั่นก็ได้นะคะไม่ค่อยไว้ใจใครไม่ค่อยไว้ใจอะไรที่เข้ามา ก็เลยจะค่อนข้างที่จะ อมองโลกในแง่ร้ายสักหน่อยนะคะมองโลกในแง่ร้ายคือจิตใจลึกๆแล้วรู้สึกว่าไม่โอเคเท่าไหร่นะคนกรกฎ มาดูตำแหน่งไพ่สรุปเป็นไพ่เก้าถ้วยนะคะ ไพ่เก้าถ้วยเนี่ย ถ้าเป็นเรื่องของความรักต้องระวังรักซ้อน ระวังรักซ้อนนะคะ ค่อนข้างที่จะเจ้าชู้นะคนกรกฎโดยเฉพาะท่านชายแล้วระวังนะคะ ถ้าคุณต้องเดินทางไกลห่างไกลจากครอบครัวเนี่ยระวังนะว่า จะไป มีความรักที่เป็นแบบว่า ไม่เปิดเผยไอ้คนโสดไม่เท่าไหร่หรอกแต่ว่าถ้าเป็นคนที่มีแฟนแล้วแต่งงานแล้วเนี่ยมันจะมีปัญหานะคะคนที่บ้านเนี่ยรอรอคุณอยู่บ้านอยู่แต่คุณเนี่ยไปกุ๊กไปกิ๊กกับใครอะไรประมาณเนี้ยไพ่จะบอกลักษณะแบบเนี้ยถ้าดูตามหน้าไพ่เพราะว่า ไพ่ของคุณมันเป็นไพ่ของการเดินทางเยอะ คุณอาจจะไปเจอคนนู้นคนนี้อะไรประมาณนี้นะคะ ระวังสำหรับคนที่แต่งงานแล้วมีแฟนแล้วนะคะ เพราะว่าดาวศุกร์เล็งลัคนาพินทุบาทร้อนเรื่องของความรักอยู่แล้วนะคะ ส่วนคนโสดล่ะ จะร้อนเรื่องของความรักไหมร้อนค่ะ <laughs> ร้อนลักษณะไหนก็ร้อนแบบว่าเราไม่ได้มีแฟนนะเราโสดนะแล้วทำไมเราต้องเดือดร้อนก็อาจจะเป็นเรื่องของการเดินทาง คุณต้องห่างไกลครอบครัวของคุณอาจจะคิดถึงบ้านเหงาอะไรประมาณนี้นะคะ อยากกลับบ้านคิดถึงบ้านจำเป็นต้องจากครอบครัวไปทำงานไกลๆในบางคนบางท่านนะคะก็เลยจะรู้สึกว้าเหว่สักหน่อยนึงรู้สึก ไม่ปลอดภัยไม่ไว้ใจอะไรสักอย่างในช่วงนี้นะคะจะเป็นลักษณะนั้นแต่ถ้าเป็นเรื่อง เป็นเรื่องของการงานแล้วนะคะ งานที่เกี่ยวข้องกับพวกสินค้าอุปโภคบริโภคเนี่ย จะทำเงินให้กับคุณได้เยอะนะคะแล้วก็ เป็นเซลล์ขายของเนี่ยก็โอเคนะคะเซลล์ขายของเนี่ย ขยันเลยแหละนะคะแล้วก็ไพ่ ไพ่เก้าถ้วยเนี่ย มันมันเป็นไพ่ที่ค่อนข้างที่จะ บุคลิกภายนอกมันจะแสดงให้คนเห็นเหมือนกับว่าเราเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองอะในช่วงนี้นะคะมันก็เลยเหมือนกับว่าถ้าใครที่เป็นเซลล์ขายของนะมันจะทำให้คนเชื่อถือเยอะอะไรประมาณนี้นะคะ พวกขายของกินของใช้อะไรประมาณนี้นะคะ ก็โอเคนะคะ หรือว่าบางคนอาจจะมีการหยิบจับธุรกิจหลายอย่างในช่วงนี้นะคะหยิบทำหลายอย่างในช่วงนี้ขยันมากเลยนะคะแล้วก็ ไพ่ที่ประกบหน้าก็เป็นไพ่อัศวินถือไม้เท้าน่ะ มันเกี่ยวเนื่องกับ การเดินทาง แล้วก็งานโปรเจกต์ต่างๆที่มันพุ่งเข้ามาหาคุณนะคะช่วงนี้ active มากสำหรับคนกรกฎนะคะ แต่ความ active มันก็นำมาซึ่งปัญหาของ ความรักครอบครัวด้วยนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วครอบครัวบรรยากาศภายในครอบครัวของคุณอ่ะมันโอเคนะมันยังโอเคอยู่นะมันยังเป็นครอบครัวยังเป็นมีมีความสุขกันอยู่เพียงแต่ว่าคุณน่ะ อาจจะมีเรื่องแอบแฝงเคลือบแคลงในตัวของคุณเองนะคะ ในบางคนบางท่านนะไม่ใช่ทุกคนนะ อาจจะแบบว่าเออ บางคนแบบโดยเฉพาะท่านชายนะระวังการไปมีรักซ้อนนะคะคนโสดแม่หมอก็ไม่ไม่เท่าไหร่หรอกคนโสดเนี่ยก็ยัง คนโสดถ้าถามว่าถ้าจะหา คนที่ใช่ในช่วงนี้ได้ไหมแม่หมอว่ายังไม่โอเค เพราะว่าดูจากหน้าไพ่แล้วมันยังยังไม่โอเคเท่าไหร่นะคะ เอ่อ มันมันต้องรอให้ดาวศุกร์ ดาวศุกร์เดิน เดินไปที่ ราศีกุมก่อนนะคะเพราะว่าตอนนี้ศุกร์มันอยู่กับดาวเสาร์ รักที่เข้ามามันจะค่อนข้างทุกข์ระทมนะคะแล้วก็ทุกข์ใจน่ะนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ มันมีดาวที่เล็งลัคนาคุณเยอะน่ะดาวที่เล็งลัคนานี่มีอิทธิพลส่งผลกับคุณถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะแล้วดาวการเงินก็อยู่ในนี้ด้วยนะคะ ก็เรื่องเงินนะแม่หมอว่าโอเคนะ เรื่องเงินแม่หมอว่าโอเคอยู่นะคะ ว่าดาวการเงินก็อยู่กับดาว คู่ธาตุ ดาวคู่สมพลด้วยนะคะ ดาวการเงินนี่ก็ โอ้อยู่กับดาวคู่มิตรใหญ่ด้วยนะคะแม่หมอว่าโอเคอยู่การเงินน่ะ ดาวอาทิตย์ไม่ไม่ไม่มีปัญหาแต่ว่าดาว เนี่ยดาวศุกร์เนี่ยนะคะ มันเป็นพินทุบาทมันเล็งลัคนาจะร้อนใจในเรื่องของความรักนะคะ แต่ไพ่ใหญ่ๆของคุณมันก็มีหลายใบอยู่นะนะคะ คนโสดเนี่ยถ้าเรื่องของความรักความสัมพันธ์แม่หมอให้ระวังนิดนึงนะ ของเรื่องของความรักถ้าเราไปเป็นมือที่สามของเขาเนี่ยนะคะ เราอาจจะเรียกว่า อาอาจจะต้องไปชิงไปแย่งไปชิงชิงรักหักสวาทกับคนอื่นน่ะต้องระวังนะเพราะว่าไพ่ The Chariot เป็นไพ่ของคนที่ค่อนข้างอารมณ์ร้อนหัวรุนแรงนะคะมันเป็นรถศึกนะคะ ดังนั้นช่วงนี้ความรักของคน กรกฎก็จะออกแบบแนวแบบ hardcore นิดนึงอะนะคะ สำหรับคนโสดนะคะ ก็ต้องระวังนะคะไม่ต้องไปแย่งไปชิงหรอกนะคะเพราะว่า เดี๋ยวคู่คุณก็มาถ้าคุณมีคู่จริงๆนะเพราะว่าดาวตอนนี้ดาวเสาร์เล็งลัคนาคุณดาวเสาร์คือปัตตนิของคุณเนื้อคู่ของคุณนะคะ คือดาวเนื้อคู่ของคุณเขาอยู่ตรงนี้ เป็นสองสามปีเลยแหละนะคะ ขอให้เจอคนที่ดีให้รอคนที่ดีที่สุดดีกว่านะคะอย่าถ้ามันไม่ใช่ก็คือถอยออกมาดีกว่านะคะ คนกรกฎเนี่ยมีมีโอกาสที่จะเจอคนดีๆนะเพราะว่าดาวปัตตานีของคุณเป็นเกษตรด้วยมีตำแหน่งมาตรฐานดาวที่เข้มแข็งมาก มีความสมบูรณ์นะคะดาวเกษตรในดาวของความสมบูรณ์ดาวมั่นคงนะถ้าเจอก็เจอแบบคนที่แบบ การงานที่หน้าที่การงานที่ดีๆมีความมั่นคงนะนะคะหาให้เจอหาให้ได้แล้วก็ขอให้โชคดีนะคะ เดี๋ยวเราไปดูไพ่ออราเคิลกันหน่อยนะคะว่าไพ่ออราเคิลจะแนะนำคุณว่ายังไงบ้างสำหรับคนลัคนาราศีกรกฎนะคะ ไพ่ออราเคิลใบแรกนะคะ ออราเคิลใบแรกเป็นไพ่ Easy That's It นะคะ ไพ่บอกว่าคุณ ทำอะไรที่มันง่ายๆบ้างนะคะอย่าแบกโลกทั้งใบไว้ อย่าพยายามทำอะไรที่มันหนักๆนะคะ เพราะว่ามันแบบ มันจะทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยนะคะทำอะไรที่มันง่ายๆบ้างหยุดพยายามทำอะไรที่มันหนักๆนะคะแล้วก็ ประตูทุกบานก็จะเปิดสำหรับคุณนะคะมาดูไพ่ออราเคิลใบที่สองบอกว่า Love Life นะคะไพ่บอกว่า พื้นฐานของชีวิตคู่ในชีวิตความรักของคุณน่ะของคนเรามันต้องมีความโรแมนติกอยู่ในนั้นนะ คุณต้องมีความโรแมนติกบ้างคนกรกฎนะคะต้องมีเรียกว่า มีความโรแมนติก มีบรรยากาศที่เป็น ส่วนตัวบ้างสำหรับคนรักนะคะดูไพ่คนรักของคุณเขารอคุณอยู่นะคะสำหรับคนที่มีคู่นะคะ ใบที่สามค่ะ ไพ่บอกว่าความต้องการของคุณมันจะ มันใกล้ที่จะเป็นจริงมันอยู่ใกล้แค่เอื้อมแล้วนะนะคะให้คุณศรัทธาในสิ่งที่คุณทำอยู่นะคะให้ศรัทธาในสิ่งที่คุณทำอยู่ให้สิ่งศรัทธาในสิ่งที่คุณเป็นอยู่ตอนนี้เพราะว่าทุกสิ่งที่มันเกิดขึ้นมา ดำเนินขึ้นมาเนี่ย มันเป็นไปเพราะ ผลประโยชน์ของคุณเป็นไป ด้วยผลประโยชน์ของคุณนะคะเป็นไป ในทิศทางที่ดีอะ แต่ว่าต้องรอเวลาหน่อยนะคะ เรียกว่ามัน work อะมันโอเคอะนะคะสำหรับคนกรกฎ ไพ่นางฟ้าบอกมาอย่างนี้นะคะ แล้วก็ ในส่วนของการงานแม่หมอว่า ถามว่าได้เลื่อนตำแหน่งหน้าที่การงานไหม แม่หมอว่าช่วงนี้จะยัง ช่วงนี้จะยังเพียงแต่ว่าช่วงนี้จะค่อนข้างที่จะแบบ อ่า เข้าตากรรมการอยู่เหมือนกันเพราะคุณขยันขันแข็งแต่ถ้าเป็นหัวหน้างานเนี่ยเหมือนหัวหน้างานมีปัญหานะ หัวหน้างานมันอยู่ในช่วงเปลี่ยนไหมเปลี่ยนหัวหน้าไหม แบบถูกถูกสับเปลี่ยนหัวหน้างานก็เลยแบบคนที่ทำงานดีๆที่อยากจะเลื่อนตำแหน่งเนี่ยก็เลยต้องแบบ หยุดชะงักไปช่วงขณะหนึ่งเพราะว่ามันมีการเปลี่ยนผู้บริหารหรือเปล่าในบางคนบางท่านนะคะสำหรับคนกรกฎเนาะ เดือนนี้มีโชคลาภไหมล่ะ โชคลาภก็จะมาจากเรื่องของการงานการเดินทางโอ้โหแต่ว่าเดือนนี้เหนื่อยนะ มันเป็นไพ่ของการเดินทางต้องบุกต้องลุยนะคนกรกฎนะคะ มันไม่ค่อยได้อยู่บ้าน ไปนู่นไปนี่ตลอดเหนื่อยดูไพ่แล้วเหนื่อยเพราะเป็นไพ่รถ รถรถศึกด้วยไพ่ในในอนาคตแล้วก็เป็นไพ่ อ่าไพ่ม้าประกบหน้าด้วยอะ เนาะ เหมือนกับว่าบางคนอาจจะไปซื้อบ้านซื้อรถอะไรมาเป็นภาระแล้วทีนี้เราก็ต้อง ขยันละคราวนี้ในบางคนบางท่านนะคะ ก็จะเป็น ลักษณะแบบนี้คนกรกฎในเดือนกุมภาพันธ์นะคะแต่ก็ต้องสู้ๆนะไพ่รถศึกเนี่ยไพ่ชาริออตเนี่ย เป็นทับหน้าอยู่แล้ว ทับหน้าอยู่แล้วเรียกว่าต้องสู้ๆ สู้แล้วสำเร็จนะคะสำหรับคน กรกฎในเดือนกุมภาพันธ์ก็จะประมาณนี้นะคะ แม่หมอก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะคะถ้า ตรงหรือไม่ตรงก็พิจารณา ปรับใช้ในชีวิตของคุณได้เลยนะคะไม่ต้องเอาไปทั้งหมดนะไม่ต้องไปเชื่อไพ่ทั้งหมดมันเหมือนกับเป็นการแนะนำนะคะนะคะ ดูเป็นแนวทางดูเป็นไกด์ไลน์ดูเป็นความบันเทิงนะคะ แม่หมอก็มีเวลาก็จะมาทำคลิปให้ ดูไพ่ให้นะคะอาจจะช้าบ้างเร็วบ้างก็ต้องขออภัยนะคะถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้แม่หมอด้วยนะคะ วันนี้แม่หมอก็ ขอลาไปก่อนนะคะ สุขสันต์วันวาเลนไทน์วันวาเลนไทน์ในเดือนของความรักนะคะสำหรับเดือนนี้แม่หมอก็ขอลาไปก่อนนะคะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ